สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟค่ะวันนี้นะคะ อีฟจะมาแต่งหน้าในวัน halloween ก็คือวันนี้วันที่ 31 ตุลาคมนะคะ เป็นเทศกาลปล่อยผีของฝรั่งนะคะ วันนี้อีฟก็เลยจะมาแต่งหน้าผีกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าผีของอีฟเนี่ยจะน่ากลัวไหม ซึ่งธีมในการแต่งหน้าวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ในคอนเซปต์ผีหน้าแหก เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าผีหน้าแหกเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าสดนะคะ แต่ว่าทาแป้งเด็กบางๆลงไปที่หน้าแล้วนะ เราจะใช้เจลาตินแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แผ่นเจลาตินนะคะ ตัดเป็นลักษณะเบ้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อจะแปะลูกตาของเราลงไปนะคะ เราใช้แผ่นเจลาตินผงวุ้นนำไปละลายน้ำร้อน 1-2 นาทีนะคะ เราก็จะได้ผงวุ้นเจลาตินแบบนี้อัตราส่วนก็คนให้มันเหนียวๆ แต่ว่าข้อเสียของมันที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมันมีกลิ่นเหม็นจากเจลาติน แต่ว่าอีฟทนได้ นะคะ เริ่มใส่สีผสมอาหารสีแดงลงไปนะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะ พี่อีฟนะคะ เอาแผ่นแปะตาที่ตัดไว้เมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ใช้เจลาตินสีแดงๆที่โชว์เมื่อกี้เนี่ย เอามาแปะด้านบนแบบนี้นะ มันก็จะเหมือนเนื้อแบบโดนถลอกถลอกนะคะ เห็นไหม อาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะ แต่เอาคล้ายๆ แล้วอีฟก็จะมาแปะตรงนี้นะคะ ตาบริเวณตรงนี้นะ ตอนแปะเนี่ยหลับตาไว้นะคะ แล้วก็ใช้กาวเจลาตินที่เราผสมไว้นะคะ ทาลงไป เว้นขอบตานะคะ ไอเจลาตินของเราเนี่ยมันจะเหนียวๆ มันจะเป็นกาวให้เราได้นะคะ เว้นขอบตาแล้วก็ขนคิ้วนะ ไม่งั้นอาจจะไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือขนตาแล้วก็ขนคิ้วนะคะ แปะลงไปแล้วนะ นี่แล้วก็ใช้มือกดๆนะคะ ให้มันติด ได้แล้วนะ แบบนี้เลย แต่ว่าเราต้องรอสักพักหนึ่งนะ ให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เรารอลูกตาตรงนี้แห้งนะคะ ให้มันติดกับผิวหนังของเราเนี่ย เราก็จะมาทาปากกันนะ จะใช้เป็นลิปสติกแบบว้าย ลิปสติกแท่งนี้นะคะ มันอาจจะแบบเลอะๆนิดนึงนะ เพราะเอิญว่าเคยใช้แต่งหน้าผีไปแล้วนะ คันจมูก ทาลงไป สีออกจะแดงๆดำๆนะคะ แล้วก็จะแต่งคิ้วอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ต้องสวยอะไรมากนะ แบบว่าเลอะๆหน่อยนะ คิ้วผีอะนะ แต่งลูกตาทางด้านนี้นะ ใต้ตาเหมือนแบบโดนต่อยช้ำๆนะคะ ประมาณนี้นะ ตาเนี่ยเริ่มแห้งแล้วนะ พี่จะเริ่มตกแต่งแผลบริเวณรอบด้านนี้นะคะน้องๆ ตกแต่งให้เป็นเหมือนกับเนื้อถลอกถลอกตรงนี้นะ แบบสยองสยองหน่อย ก็โดยใช้นี่แหละผงเจลาตินกับผงวุ้นเนี่ยละลายน้ำร้อนนะคะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่มันยังไม่เสร็จนะเนี่ย ตอนนี้นะอีฟก็แต่งหน้าไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะทาปากแล้วก็ทาตาไว้นะ เรามาเติมสีคล้ำๆให้กับบริเวณแผลของเราช่วงนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องปล่อยให้มันแห้งมากนะ เพราะว่าจะทำให้มันเหมือนกับแผลสดเยิ้มๆแบบโดนถลอกมานะคะ อายแชโดว์สีดำนะคะ ค่อยๆแต้มบริเวณรอบๆนะคะ เพราะผีของเราเนี่ยมันก็จะแบบว่า โดนถลอกหน่อยนะ เหมือนแบบโดนดินถลายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จินตนาการนะคะ ดูหนังมากไปหน่อย ตอนนี้หน้าผีของเราก็เหมือนเปื้อนดินแล้วนะ เราก็จะเติมเลือดปลอมที่เราผสมเจลาตินกับผงวุ้นเอาไว้ ซื้อมาจากไดโซะนะคะ เลือดปลอม แต้มลงไปนะ ใกล้จะเสร็จแล้วละผีของเรา มันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะ เพราะว่าไม่ใช่ makeup artist ชื่อดัง <laughs> เป็นยูทูบเบอร์รีวิวของเล่นเด็กนะ แต่ว่าวันนี้เรามาเปลี่ยนลุคกันนะคะสำหรับพี่อีฟว่ามันโอเคแล้วแหละ เอาเลือดเนี้ยใส่ลงไปแล้วก็ให้มันตกๆหน่อย เฮ้ยมันน่ากลัว กลัวหน้าตัวเองค่ะตอนนี้ เอาเลือดปลอมตกแต่งให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ถ้าแม่เห็นแม่คงตกใจนะคะ ไปทำอะไรมา แม่อาจช็อกได้ เป็นอะไรที่น่ากลัว โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะ อยากให้อีฟทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะคะ ที่สำคัญเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Eve My Tube ก็สามารถกดติดตามให้กำลังใจอีฟได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยกลัวหน้าตัวเอง เฮ้ย